สำหรับใครที่คิดว่านะครับผมบ้านทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านปูนปลวกไม่กินนะทุกคนปลวกไม่ขึ้นนะเดี๋ยวจะพามาดูครับ นี่ครับคือสภาพของบันไดนะครับ ที่อยู่ประมาณขั้นที่ห้านะที่สี่ที่ห้าเลยนะครับ ปลวกกินแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่ามันกินได้ยังไงนะครับผมยิ่งนะทาวน์เฮาส์หลังไหนนะ ที่มีห้องเก็บของแบบนี้นะ ห้องเก็บของแบบนี้นะครับ ห้องเก็บของแบบนี้เห็นไหมมันขึ้นจากตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมซ้ายเนี่ยด้านซ้ายใช่ไหม ซ้ายมือเห็นไหมทุกคนซ้ายมือเห็นรอยปลวกขึ้นไหมครับแล้วมันมาได้ยังไงครับทุกคน มันมาตาม ช่องนะครับผมนี่ จุดเริ่มต้นของมันมาจากตรงนี้ครับทุกคน ปูนตรงนี้นะครับมันมีรอยแตกนะครับแล้วมันก็ลาม ไปนู่นนะครับทะลุไปนู่นนะครับ แล้วก็นู่นนะขึ้นไปนู่นอันนี้พี่ปิ่น ใช้เกียงแซะแล้วนะครับนี่เห็นไหมฝั่งนู้นนะครับทุกคน ขึ้นไปยันโน่นนะทุกคนปลวกนะครับ คือมันขึ้นไปหา ไม้ที่อยู่เป็นบันไดนะครับทุกคนมันขึ้นทะลุไปได้ ยิ่งถ้ามันมีช่องขึ้นไปนะตรงมุมตรงนู้นฝั่งนู้นทั้งด้านด้านในนะแต่พี่ปิ่นเข้าไปไม่ได้นะ มันมีรูอยู่มุมบันไดพอดีเลยนะครับซึ่ง ผู้รับเหมาเขาทำไม่ไม่ไม่ปิดไม่สนิทนะทุกคนมันทำให้แทรกตัวไปได้นะครับ คือปลวกมันตัวนิดเดียวทุกคนมันก็แทรกไปได้เห็นไหมทุกคน นี่ ถ้าใครมีนะ บันไดไม้นะครับหรือว่า มีช่องเก็บของอยู่ใต้บันไดต้องระวังให้ดีนะครับถ้า ตรวจสอบก่อนแล้วให้เอาปูนมาปิดรูต่างๆได้ก็จะดีนะครับอย่างที่พี่ปิ่นเจอเนี่ยเห็นไหมทุกคน โอ้โหสาหัสเลยนะครับ คือมันทะลุมาได้ทุกคนมันทะลุมาได้แล้วมันก็ สามารถแทรกตัวขึ้นไปได้นะทุกคนเนี่ยมันไต่มาเห็นไหมมันทำรางมา ตามรอยแล้วก็ขึ้นไปโน่นนะขึ้นไปบนบันไดชั้นที่สี่ชั้นที่ห้านะครับ สำหรับใครที่มีความคิดว่าบ้านปูนนะครับปลวกไม่กินนะครับทุกคน ปรับความคิดใหม่นะทุกคนเดี๋ยว เนี่ยทุกคนเห็นไหมขึ้นไปโน่นเลยเห็นไหมทุกคนขึ้นไปโน่นเลย อ่าวันนี้ก็เอาเรื่องราว ของปลวกมาฝากนะครับทุกคนยังไงก็ถ้าใครมีบ้านทาวน์เฮาส์นะครับยิ่งมีบันไดเป็นไม้หรือว่ามี ส่วนประกอบที่เป็นไม้อยู่บนถึงแม้จะอยู่บนชั้นสูงๆไปหน่อยนะครับปลวกขึ้นไปได้นะทุกคนยังไงก็ฝากดูแลด้วยนะครับก่อนที่จะสายเกินไปครับ